อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับก่อนเราจะ เริ่มเรียนกันวันนี้นะครับมาฟังคุณค่าของอาหารฮาลาลกันนะครับจากท่านอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าความว่าทุกสิ่งที่ทำให้มึนเมาคือสุรา และทุกสิ่งที่ทำให้มึนเมาเป็นสิ่งที่ฮารอมบันทึกโดยอัลบุคอรีและมุสลิม นะครับในที่หัวข้อตัรบียะห์ในวันนี้นะครับแล้วในวันนี้นะครับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับเราได้เรียนจบไปแล้วนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะนะครับเรื่องของ อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับนักเรียนก็ทบทวนความรู้ข้อมูลนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีการสอบเก็บคะแนนนะครับอาจจะมีการสอบเก็บคะแนนสิบข้อสิบคะแนนด้วยกันนะครับซึ่ง นะในสิ่งที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เว็บเบราว์เซอร์นะครับนะการเปิดเข้าเว็บนะครับการ Search Engine นะครับพิมพ์คำค้นหาแล้วก็ข้อตกลงนะครับในการใช้อินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นการใช้ ถ้อยคำหรือภาษาที่สุภาพไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่นไม่เผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมรวมถึงว่าไม่เป็นการเคารพสิทธิข้อมูลส่วนตัวของผู้ผู้อื่นด้วยซึ่งมันหมายความว่าไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนั่นเองนะครับและเราจะต้องใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะครับรวมทั้งข้อดีและข้อเสียในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารด้วยนะครับนะนี้ข้อสอบสิบข้อสิบคะแนนนะครับคุณครูจะให้ลิงก์ทำข้อสอบอยู่ใต้คลิปนี้ นะครับลิงก์ทำข้อสอบอยู่ใต้คลิปนะครับเปิดไปตรงที่ช่องคอมเมนต์นะครับจะมีคำว่าเพิ่มเติมเปิดเข้าไปในใต้ช่อง YouTube นะครับจะมีลิงก์ทำข้อสอบอยู่นะครับสามารถเข้าไปทำข้อสอบได้เลยสิบข้อสิบคะแนนนะครับ แล้วก็ขอให้ทำข้อสอบผ่านกันทุกคนนะครับนะสิบข้อสิบคะแนนนะ ทบทวนให้ดีความรู้ที่ได้มานะครับทำให้ผ่านทุกคนนะครับครูรอตรวจคะแนนพวกเราทุกคนอยู่นะครับทำให้ความตั้งใจอย่าลืมกดส่ง ข้อสอบด้วยนะครับแล้วพบกันในคาบต่อไปนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะลิงก์ข้อสอบอยู่ใต้คลิปนะครับนะอยู่ใต้คลิปด้วยนะครับนะถ้าเกิดใครชอบคลิปที่คุณครูทำนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ด้วยนะนะครับ Subscribe ด้วยนะครับไม่ใช่ Subscribe นะครับ Subscribe นะครับนะอย่าลืมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับลิงก์ข้อสอบอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์